ตอนนี้ผมผมผมมาถึง Berlin แล้วครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง Berlin นะมาถึง Berlin แล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวในเมือง ไปเยี่ยม Berlin หน่อย ครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครับผมมาถึงที่ Berlin แล้วนะฮะเอ่อ Berlin นี่ สถานีรถไฟที่ Berlin ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง มีหลายชั้นทีเดียว เทียบกับที่อื่นแล้วนี่สถานีรถไฟ Berlin นี่น่าจะใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่อื่นเยอะ นะ ผมมองแล้วมันสี่ห้าชั้น นี่ต้องดูดีๆว่าจะไปที่ไหนบ้างต้องสังเกต จัดตารางให้ดีนะ โอเคครับแล้วก็ จากสถานีรถไฟเนี่ยเราจะมองไปทางไกลนี่จะเห็นรัฐสภา นะที่มีธงนั่นนะรัฐสภา จากที่ไปประมาณหนึ่งกิโลเศษๆจะเดินไปก็ได้นะครับ เป็นสถานีรถไฟที่ว่าใหญ่ๆมากมีหลายชั้นทีเดียว เราดูเนี่ย ข้างล่างก็มีรถไฟ ชั้นต่างๆ เดี๋ยวเราจะเราเดินไปที่รัฐสภาดู อันนี้ที่เห็นนี่เป็นอาคารรัฐสภา เอ่อเมื่อก่อนเขาเรียกไรช์ทาก ตอนตอนตอนช่วงนาซีนี่ใช้ประชุม รัฐบาล ก็ถูกระเบิดไปเยอะเหมือนกันก็แต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ซ่อมแซมคือปรับปรุงให้ให้เดิมแต่ว่าไม่ใช้งานไปใช้งานทั้งหลังเหมือนละก็ต้องเป็นอาคารใหม่รูปทรงกลม ทรงกระจกเนี่ยนะ ก็เข้าชมได้ไหมได้ก็คงต้อง ต้องมีการเสียค่าเข้าชม ข้างในนี่จะเป็นเป็นทางเดินวน ไม่มีบันไดวนข้างๆขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ครับ สัญลักษณ์ของ Berlin นะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าประตูชัย ของกรุง Berlin นะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ ของอย่างสำคัญไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มีกิจกรรมทางการเมือง หรือเป็นที่ชุมนุมการฉลองชัยชนะฟุตบอล หรือ ประท้วงการเมืองทั้งหลายเนี่ยซึ่ง ที่เห็นเนี่ยมันไม่ไกลจากรัฐสภาเท่าไหร่ ประมาณสักร้อยเมตร เนี่ยเป็นประตูชัย เอ่อจะเห็น มันเป็นพื้นที่โล่ง ผมว่าคนชุมนุมได้ได้เป็นหมื่นนะมั้งที่เนี่ย โอเคข้างหลังนี่เป็นแนวเขาเรียกเป็นแนวต้นไม้ลินเดอร์ต้นไม้ลินเดอร์ที่ ที่ขึ้นชื่อนะฮะ โอเค จุดนี้ถ้าใครมาเบอร์ลินก็ต้องมาเที่ยว อันนี้เป็นเอ่อ เป็น กำแพงเบอร์ลินเก่าที่เขารื้อออกมาใช่ไหม ทำลายออกมาแล้วก็เอามา วางให้เป็น ให้ดูเป็นข้อเตือนใจนะฮะ แล้วก็มีรูปภาพต่างๆว่าในอดีตเป็นไง นะ ในอดีต ในอดีต และปัจจุบัน ในอดีตซ้ายเป็นอดีต อันนี้ปัจจุบัน ในอดีต ปัจจุบัน ในอดีตและปัจจุบันนะ กรุงเบอร์ลินถูก แยกออกเป็นสองสองส่วนนะ ในอดีตและปัจจุบันนี่เมื่อก่อนเนี่ยกำแพงเบอร์ลิน นี่เป็น ซากกำแพงเก่าที่เข้ามา มาวางไว้เป็น ดูเป็นสัญลักษณ์นี่ เราจะเห็นว่า ตัวกำแพงเบอร์ลินเนี่ย ถูกแยกออกเป็นสองเนี่ยคือเบอร์ลิน เบอร์ลินตะวันตกอันนี้เบอร์ลินตะวันออก ตะวันออกนี่ก็ว่ารัสเซียนี่ ได้ครอบครองไปส่วนตะวันตกได้แบ่งเป็นสามคืออังกฤษ อเมริกาและฝรั่งเศส เดี๋ยวว่า เมื่อก่อนคนอยู่ฝั่งตะวันตกข้ามมาตะวันออกไม่ได้ไอ้คนตะวันออกข้ามมาตะวันตกไม่ได้เขามีกำแพง แบ่งกันหลังๆนี่เป็นของรัสเซียแล้วมีรั้วรอบตลอดทั้งประเทศ
Die da durch, mitten durch Berlin lief. Du wohnst jetzt da.
สมัยก่อนตอนนี้ไม่ไม่มีกำแพงเนี่ยคนก็หนี หนีจากบ้านออกมา เมื่อก่อนก็ยังไม่มีกำแพงเบอร์ลินคนอยู่ฝั่งนี้ก็แค่แบ่งให้รู้กันแต่ว่าเขาก็ หนีจาก บ้านออกมา ชั่วข้ามวันข้ามคืนนะว่ากำแพงมาตั้งในคนก็บ้านบางทีก็ถูกแยกเป็นสองส่วน เนี่ย ในอดีตที่ถูกแยกออกไปในที่เราเห็นประตูชัย อยู่ฝั่งตะวันฝั่งตะวันตก กับฝั่งตะวันออกทั้งที่เรายืนอยู่ฝั่งตะวันตก ที่ในปัจจุบัน เช่นเดียวกันในอดีต ในอดีตจะเห็นว่าแนว ถูกกั้นด้วยกำแพง นะ ในอดีตปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่มีกำแพงแล้ว ซึ่งในอดีตเนี่ยเรา ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตก ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออก ประตูชัยในปัจจุบันเป็นแบบนี้หลังจากไม่มีกำแพงแล้วเนี่ยผู้เห็น โอเคครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่า Potsdamer Platz ในอดีตเนี่ยก็จอแจมากแล้วก็ ที่เห็นนี่ก็คือ ข้างหน้านั้นเนี่ยเป็นไฟจราจรแรก ไฟจราจรอันแรกของเยอรมนีเนี่ย ที่เริ่มมาเอาสัญญาณไฟมาใช้ ตรงนี้นี่ ปัจจุบันเป็นนี้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยจอแจจอแจมาก นี่เป็น สัญญาณจราจรที่มาใช้อันดับแรกของ เยอรมนีโคตรมาครับ นี่เขาเอาเอาซากกำแพง กำแพงเบอร์ลินเมื่อก่อนเนี่ยมาตั้ง เพื่อเตือนความจำนะครับเป็นอนุสรณ์เป็นพิพิธภัณฑ์กำแพง เบอร์ลินนะ ถูกสร้างเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เป็นการแยกชาวเยอรมันออกเป็นตะวันออกตะวันตกที่เราที่ผมยืนอยู่เนี้ยฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออก ฝั่งนู้นติดกับแม่น้ำเนี่ย ฝั่งตะวันตก ตัว กำแพงเนี่ยก็เป็น เป็นชิ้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 นมาวางกัน วางกว้างสักกว้างสักเมตรหนึ่งมั้ง สูงประมาณสักสี่ถึงห้าเมตรนะฮะ มาวางแบบเตรียมการอย่างรวดเร็วมากมาวางข้ามคืนเนี่ยคนเยอรมันตกใจเลยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้ไม่มีกำแพงเนี่ยคนก็ข้ามไปข้ามมา แล้วคนข้ามไปแล้วไม่ค่อยเข้ามาฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่า ทนไม่ไหวกับระบบ การปกครอง ตอนหลังเยอรมันตะวันออกจึง ตัดสินใจทำกำแพงกันเบอร์ลินทั้งหมดเลยนะ แล้วทั่วประเทศก็เป็นลวดหนาม การระหว่างฝั่งตะวันออกตะวันตก จนเกิดการรวมประเทศเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดเก้า เดือนเดือนพฤศจิกายน เยอรมันตะวันออกตะวันตกก็มารวมด้วยกันใหม่ นะครับ นี่ครับผม ก็พามาชม ความจำเนียรเยอรมันประวัติศาสตร์ของกำแพงตะวันออกตะวันตกนะครับ ตรงนี้ครับ กำแพงน่าจะสูงขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยนะดูแล้ว ประมาณสักสี่เมตร เมื่อก่อนเนี่ยระยะกำแพงเนี่ยจะมีระยะเขาเรียกระยะ ระยะล่นเนี่ยอย่างน้อยสอง หลายหลายเมตรเนี่ย แล้วบุบด้วยลวดหนาม แล้วมี มี มีทหารถือปืน คอยเฝ้า ใครใครหนีก็โดนยิงอ่ะนะ ระยะที่ลวดหนามที่ เป็นช่องว่างไว้สำหรับดู